โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับ ทุกคนผมได้ทำการทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถกด เข้าเว็บมาได้เลยนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันดีกว่านะครับเข้าไปเลยนะครับผมที่เติมโค้ดนะครับทุกคน ก็สำหรับ ตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ทุกคนก็สำหรับรหัสโค้ดที่นำมาแจกวันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นรหัสโค้ด นี้เลยนะครับ ผมเป็น VIP JTRS 8นะครับผมจะตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรากดตรวจสอบไปเลยนะครับ และโค้ดสำเร็จนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่บัญชีของเราแล้วผมก็เปิดแท็บมาเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับ นี่นะครับทุกคนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม5 point นั่นเองนะครับ ผมก็ดูตรงนี้เลยนะผม point คงเหลือนี่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ โค้ดวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ